เคยรู้สึกกดดันไหมครับว่าทำไมเราต้องพยายามเป็นที่รักของทุกคนตลอดเวลา วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางสู่การยอมรับตัวเอง และหาคำตอบกันว่า เราจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองจริง ๆ ได้ยังไง นี่แหละครับ คือไอเดียหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ ไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ถูกใจใครทุกคน ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ทำไมในชีวิตจริงมันถึงได้ยากขนาดนั้นล่ะ มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ เอาล่ะ ใน part แรกเนี่ย เรามาเจาะลึกกันถึงปัญหาที่เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากเลยนะคะ เหมือนกับการวาดรูปด้วยมือของคนอื่น ซึ่งมันก็คือการพยายามทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้นั่นก็คือ การทำให้ทุกคนพอใจในตัวเรา คำถามนี้มันจี้ใจดำดีเหมือนกันนะ คือเราถูกสอนมาตลอดเลยว่าต้องทำดีกับคนอื่นนะ แต่เคยหันกลับมาถามตัวเองกันบ้างไหมว่า เราได้ทำดีกับตัวเองจริง ๆ แล้วหรือยัง ไอ้สภาวะแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เขาเรียกว่า สภาวะลำบากของคนขี้เกรงใจ หรือ people pleasers dilemma ซึ่งมันก็เหมือนกับการพยายามวาดรูปด้วยมือของคนอื่นนั่นแหละ ลองนึกภาพตามสิครับ มันจะออกมาเป็นยังไง นี่แหละครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คือข้างหนึ่งเนี่ย เราอาจจะสร้างภาพที่สวยงามมากๆ ที่ใครๆก็ชอบนะ แต่พอหันมาดูอีกข้าง จะเห็นเลยว่า ภาพนั้นอ่ะไม่มีเส้นไหนที่เป็นตัวเราอยู่เลย ความเป็นตัวของตัวเองมันหายไปหมดแล้ว แล้วคำถามคือทำไมการทำให้ทุกคนพอใจมันถึงเป็นไปไม่ได้เลยล่ะ ใน part ต่อไปนี้ เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันครับ ในหัวข้อที่ว่า ทุกคนมีกระจกเป็นของตัวเอง ซึ่งมันจะอธิบายเลยว่าทำไมเราถึงควบคุมมุมมองของคนอื่นไม่ได้ คือมันเป็นความจริงที่เราอาจจะต้องยอมรับให้ได้นะครับว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไร หรือทำดีแค่ไหน มันก็ไม่มีทางที่จะถูกใจทุกคนได้หรอก ประเด็นหลักๆ เลยมันก็คือความจริง สาม ข้อนี้แหละครับ ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหนนะ มันก็จะมีคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดี ไม่ว่าเราจะตั้งใจทำอะไรมากแค่ไหน ก็จะมีคนมองข้ามไป และไม่ว่าเราจะจริงใจสุดๆ ไปเลย ก็จะมีคนมาด้อยค่าเราอยู่ดี ฟังดูแล้วอาจจะเจ็บปวดนะ แต่มันคือเรื่องจริงของชีวิต เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เหตุผลง่าย ๆ เลยครับ แต่ลึกซึ้งมากๆ ก็เพราะว่า มนุษย์ทุกคนน่ะ มีกระจกเป็นของตัวเอง ไอ้กระจกที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่กระจกใส ๆ ธรรมดานะคะ แต่มันเป็นเหมือนฟิลเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ในอดีตของเขา บาดแผลส่วนตัวที่เขาเคยเจอ แล้วก็ความคาดหวังที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่คนอื่นมองมาที่เราเนี่ย เขาไม่ได้เห็นตัวตนจริง ๆ ของเราหรอกนะฮะ แต่เขากำลังเห็นภาพสะท้อนของตัวเขาเองต่างหาก ดังนั้นมุมมองของเขามันเลยเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่ตัวชี้วัดคุณค่าของเราเลย โอเค ในเมื่อเราควบคุมมุมมองของคนอื่นไม่ได้ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างล่ะ นี่แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่ part ที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ การกลับคืนสู่ตัวเอง การเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่เป็นตัวของตัวเองจริง ๆ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยครับ คือการเปลี่ยนโฟกัส จากการวิ่งไล่หาการยอมรับจากคนอื่น มาเป็นการหันกลับมาฟังเสียงข้างในตัวเอง อย่าเสียสละตัวตนที่แท้จริง แค่เพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในกระจกเงาของใครก็ไม่รู้ แล้วจะทำยังไงล่ะ นี่คือแนวทางง่ายๆ สาม ข้อครับ หนึ่ง. คือใช้พลังงานของเรากับคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราจริง ๆ สอง. มอบความจริงใจให้กับคนที่จริงใจกับเรา และ สาม. รักคนที่ไม่เคยพยายามจะเปลี่ยนให้เราเป็นคนอื่น และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือต้องใจดีกับตัวเองให้มากๆ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกหลงทาง ภารกิจที่สำคัญที่สุดในวันแบบนั้นก็คือ การหาทางกลับมาหาตัวเองให้เจอ ทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปแล้วครับ ชีวิตที่สบายใจ ซึ่งจะโฟกัสไปที่คนคนเดียวที่เราต้องอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตจริง ๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ต้องอยู่กับความรู้สึกของเราไปจนวันสุดท้าย ไม่ใช่คนอื่นที่ไหนเลย แต่คือตัวเราเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นเป้าหมายมันเลยเปลี่ยนไปเลยครับ มันไม่ใช่การพยายามให้ทุกคนมารักเราอีกต่อไปแล้ว แต่คือการเป็นคนแบบที่เราเอง สามารถอยู่ด้วยได้อย่างสบายใจ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกัน ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ ความคาดหวัง และกระจกเงาของคนอื่นๆ ใครกันแน่คือคนเพียงคนเดียวที่เราต้องอยู่ด้วยอย่างสบายใจ และมอบการยอมรับให้อย่างแท้จริง